สวัสดีวันนี้เราก็จะมาเล่นกันด่านที่6กันนะ ไปลุยกันเลย โอ้โห ให้ฐานหลักมา1ฐาน
Place the building.
โอเค สร้างนี้เพื่อขยายฐาน
Construction complete. Place the building.
โรงงานไฟฟ้าไว้ตรงนี้นี่แหละ สวยดี
Place the building.
เอาประมาณนี้
Complete. Place the building.
นี่เนี่ย เราจัดแบบสวยๆเลย สลับกันด้วย
Construction complete. Place the building.
ตรงนี้ได้ โอเค
Place the building.
นี่
Construction complete. Place the building.
ทหารราบ
Construction complete.
เอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกัน
New objective.
โอเค มันได้สร้างแค่นี้
Construction complete.
ได้ เดี๋ยวเราสร้างให้ตัน โรงงานไฟฟ้า เอาเป็นตรงนี้นี่แหละ เรียบร้อย ครบหมด อัปเกรดขั้นหนึ่ง อันนี้อัพ1ขั้น ยังจำได้อยู่ ค่ายทหารสร้างมาเพิ่ม หมุนให้มันหันหน้าออก โอเค เพื่อความสวยงาม แต่จริงๆอะสวยฝั่งนี้นะ ถ้าแบบไฟฟ้าก็อยู่ส่วนไฟฟ้า supply ก็อยู่ส่วน supply ก็คือเป็นแนว แต่นี้แบบ มันก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งสลับกัน
Enemy detected.
ไป
Allied unit is under attack.
นี่แน่
Construction complete.
อันนี้มันนี้อยู่ด้านหน้าอยู่แล้วไม่เป็นไร กดผิด มือไม่โดน ด้านหน้าเนี่ย คือที่ขยับมาตรงนี้ เพราะว่าแบบมันเดินไกลให้ unit มันออกมาแล้วไปเดินตรงนั้นเลยนะ มันจะง่ายฟ้า ไป โห เปิดแมปถือว่าดี ตรงนี้มี
Upgrade complete.
ป้อมปืน3อัน ตรงนี้มี1อ้าว ตายก่อน นึกว่าจะเปิดหมดแนวตรง คงต้องเปิดเองละ ไม่เป็นไร โอเค เอาไปสักคันหนึ่ง นี่แน่ คันเดียวพอ โอเค อันนี้เราอัพครั้งที่2เรียบร้อย
Resource container detected.
อันนี้ยังดึงอยู่ โอเค อัพไป นี่แน่ สร้างมา ไป ยกทัพไปให้หมด เดี๋ยวเอานี้มาย้ายเป็นตรงนี้ เพื่อมันอ้อมมากันไว้
Resource container detected.
แต่ตรงนี้ยังจุดเหมือนเดิม เฮ้ย กล้อง
Upgrade complete.
เห็น เฮ้ย นี่กล้องหนึ่งโอเค สวย ต้องการพอดีเลย ไป สร้าง
Resources received.
อันนี้ทหารพลยิง
Resources received.
ไป รวมทีม ภารกิจคือทำลายฐานศัตรูอย่างเดียว
Enemy detected.
โห พูดเหมือนง่าย ทำลายฐานศัตรู มันป้องกันอย่างดี เลย
Is under attack.
เอ้า อ๋อ มันไปของมันเอง โอเค นี่นะ เอาเป็นกองหนึ่ง โห บอทมันเลาะไปวะ แต่เราต้องบุก ตรงๆ
Unit is under attack. Hidden unit detected.
ไป บุก เอารถถังมันก่อนเลย ไอ้รถเนี่ย เฮ้ย มันจะโจมตีนั่น ไม่นะ อย่า โด ไม่เป็นไร อันนั้นเสียคนเดียว โอเค ไป จะพอไหมเนี่ยหน่อยเดียวเอง โหนี่บุกมาเรื่อยๆเลยด้านล่าง โอเคด้านล่างแค่นี้น่าจะพองั้นมาร์กเป็นตรงนี้เลย
Resource container detected.
ไป โอเคซุ่มในป่าสวย เฮ้ยกล้อง เก็บ นั่นแหละถึงแม้ว่าจะเยอะแต่ก็เก็บไว้ก่อนกัน นี่แหละสร้างรัวๆไป อีกหน่อยหนึ่ง
Resources received.
โอเค โหรถเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ ไม่เป็นไร งั้นก็ทำลายกำแพง โอเค
Our unit is under attack.
ทหาร ราบ
Hidden unit detected.
ยิงนี่กันก่อนเลย มี4ตัว อู้รถถัง โอเคเรียบร้อยตัดไฟ งั้นก็ตรงนี้เตรียมบุก รวมกัน อันนี้ ต้องใช้พล RPG ละอันนี้สลับกันโอเค ออกมาเลย มันไม่มีไฟละ
Resource container detected.
ไป นี่แน่24ตัวได้อยู่ มันโดนตัดไฟแล้ว โอเคกล่องสวยเก็บ นั่น แหละ
Resources received. Enemy detected.
แหม่ก่อนบุกจะชนะอยู่แล้วดันลบเอากล่องอีก ไปบุกเข้าไปนั่นแหละบุก
Our hidden unit detected. Our unit is under
มันไม่มีไฟแล้ว การป้องกันมันถูกทำลาย โอ้ไปตีกำแพงทำไมเนี่ยเข้ามาเข้ามา โหบอท ชิว นี่แน่ยิงมัน ถึงมันจะไม่มีไฟแต่ก็กันไว้ทำลายดีที่สุด ไป ยังเฟียวได้อยู่ โบะ เอาไว้พัง โบะ เรียบร้อย อันสุดท้าย แบะ แตก ชนะ
Resource container detected. Objective complete.
เรียบร้อย เอ้ยกอง
Victory.
โอ้โห ไม่ทัน ยังโลภกองอีกจบเกมแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้นะ